สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 26 กรกฎาคม 2565 นะคะ ดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันของพ่อวุฒิให้ฟังนะคะ ขอบคุณช่องเคยอีสานใต้มากนะคะ ที่ไปทำ คลิปดีๆ มาให้ฟังให้ชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ในความฝันของพ่อวุฒินะคะ ก็เหมือนว่าพ่อวุฒิเนี่ยเดินไปในป่านะคะ เดินไปในป่าแล้วก็มีต้นไม้ แล้วเหมือนไปลอดใต้ต้นไม้ก็เห็นผู้หญิงผูกคอคนหนึ่งนะผู้หญิงผูกคอคนหนึ่งแล้วอีกสักมองไปอีกมองไปอีกอ้าวไปเจออีกคนนึงอ้าวผูกห้อยคอนะคะพ่อวุฒิบอกว่าไม่รู้เป็นตายหรือเปล่านะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นหรือตายอะไรเงี้ย เพราะว่า รู้แต่ว่ามีการผูกคอเห็นเชือกแล้วทีนี้เหมือนกับว่าพ่อวุฒิบอกว่า ชุดที่เขาใส่เนี่ยผู้หญิงคนทั้งสองคนเนี่ยก็เหมือนแบบเป็นลายจีนๆนะเป็นลายจีนๆแบบคล้ายๆเป็นลายจีนอ่ะเขาก็ไม่รู้ยังไงอ่ะก็จบความฝันแค่นั้นนะคะดร.แต๋วก็เลยใช้จินตนาการนะคะว่า ถ้ามีต้นไม้มีป่านะแล้วก็มีการห้อยๆลงมาเนาะก็เลยคิดว่าหรือว่าจะเป็นมักกะลีผลเพราะว่าผลไม้มันก็เหมือนกับไอ้นี่นะดร.แต๋วยังมองเลยว่าหรือว่าจะเป็นพวก ทุเรียนเพราะว่าความฝันเนี่ยมันให้ไปแปลความไงให้ไปจินตนาการไงเพราะว่าถ้าเห็นผู้หญิงห้อย ผูกคอแบบเนี้ยมันก็เหมือนลูกทุเรียนเหมือนกันนะคะเพราะว่าราชินีอะไรอะราชาผลไม้ก็คือทุเรียนถ้าราชินีก็คือมังคุดอย่างนั้นนะคะแล้วอันนี้ก็เหมือนทุเรียนเลยนะคะเพราะว่ามีผู้หญิงแบบห้อยคอแบบเนี้ย มันก็เหมือนอาจจะเป็นมักกะลีผล อย่างนี้นะคะดร.แต๋วก็เลยอ๋อหรือว่าจะอย่างนี้เพราะว่า ผู้หญิงพวกเนี้ยผู้หญิงที่แขวนคอเนี่ยเขาใส่ชุดลายๆคล้ายคนจีนดร.แต๋วก็เลยอาจจะมองว่าเพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นเรื่องของศาสตร์จีนไงดร.แต๋วก็เลยคิดว่าหรือว่าเขาอาจจะหมายถึงศาสตร์จีนก็ได้นะเพราะว่าปฏิทินจีนเนี่ยเขาบอกว่าวันสารทจีนเนี่ย คือวันที่15เดือน7เขาบอกว่าวันที่15เดือน7ซึ่งวันที่15เดือน7ปฏิทินจีนนะคะจะตรงกับวันที่12สิงหาคมเลยนะคะปีเนี้ยวันที่12สิงหาคมเป็นวันสารทจีนด้วยนะคะแล้วก็ เป็นถ้าปฏิทินจีนนะเขาบอกว่ามันตรงกับวันที่15เดือน7ก็เลยมาแยกเลขเป็น15757แล้วก็15แล้วก็17นะคะอันนั้นคือเกิดจากที่บอกว่า เสื้อผ้าของผู้หญิงที่แขวนคอนั้นอะลายๆเหมือนจีนอันนั้นเกิดจากลายๆนะคะพอดร.แต๋วมามองอีกทีหรือว่ามันเป็นช่วงนี้มันเป็นเดือนสิงหาคมที่บอกว่าอาจจะเป็นมักกะลีผลก็ได้แล้วสิงหาคมแล้วสิงห์ก็คือจังหวัดสิงห์บุรีที่สิงห์บุรีนะคะก็จะมีวัดปรางมุนีนะคะเดี๋ยวเขียนตกวัดปรางมุนีเนี่ย จังหวัดสิงห์บุรีดร.แต๋วก็เคยไปนะคะก็ไปดูมักกะลีผลนะคะเป็นเหมือนมันจะเหมือนเป็นบวบเลยนะแบบเหมือนเป็นบวบๆอะแบบนั้นคล้ายๆแบบนั้นเลยนะคะแห้งๆแล้วก็เป็นรูปร่างคนเป็นรูปร่างคนเลยนะคะก็แปลกตาดีนะคะก็ไปไหว้อะไรขอพรขอโชคขอลาภนะคะแล้ว หลวงพ่อก็ไป search อินเทอร์เน็ตนะคะก็จะมีหลวงพ่อจรัญนะคะท่านก็เขียนบทความเมื่อเดือนกรกฎาคม 2526 ดูก็คือเหมือนกับว่าเวลา ที่เคยบอกไงว่าในพอเดือนไหนก็แล้วแต่วันที่จะครบรอบอ่ะส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้เราฝันเกี่ยวกับวันสำคัญในเดือนนั้นๆอย่างเช่นอันเนี้ย เป็นบทความของหลวงพ่อจรัญเขียนเมื่อกรกฎาคม 2525 ก็ไป search อินเทอร์เน็ตเอาเองเลยนะ 2526เมื่อกี้พูดผิดก็ได้เลข25 2526 ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็เดือนกรกฎาเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วทีนี้ที่ดร.แต๋วบอกว่ามันเหมือนหรือว่าจะเป็นแบบทุเรียนเมืองนนท์ก็ได้นะเพราะว่าเนี่ยมันก็เหมือนกับ ห้อยๆแบบเนี้ยมัดๆเชือกๆแบบเนี้ยมันก็เหมือนทุเรียนนะไม่ใช่ไม่เหมือนนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นผลไม้ไง เพราะว่าเขาเป็นมักกะลีผลก็คือเหมือนแบบเป็นลูกไม้ไงลูกไม้นะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นแบบนั้นนะคะแล้วลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเนี่ยก็จะหมายถึงการใช้ภาษาไทยวันที่29กรกฎาคมเนี่ยเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติด้วยไง29กรกฎาคมของทุกปีนะ29กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติซึ่งในหลวงรัชกาลที่9นะคะซึ่งทรงดำรัสแล้วก็ทรงบรรยายเมื่อ บรรยายที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อวันที่29กรกฎาคม2505นะคะที่หวยออก05เมื่อคราวที่แล้วนะคะแล้วครม.เนี่ยก็มีมติเมื่อปี2542 นะคะว่าให้วันที่ ให้ทุกวันที่29กรกฎาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติไงเห็นไหมงวดเนี้ยดร.แต๋วก็เลยมีความรู้สึกว่าหรือว่าอาจจะหมายถึงวันภาษาไทยแห่งชาติก็ได้นะที่ เนี่ยมันก็น่าสนใจนะวันภาษาไทยแห่งชาติเลข29อะแล้วทีนี้ภาสิงห์บุรีเมื่อกี้ข้ามไปสิงห์บุรีเนี่ย ISO นะ TH เนี่ยไทยเนี่ยเลข17เลข17นะแล้วก็ความหนาแน่นของประชากรเนี่ยก็คือลำดับที่13มีพื้นที่กว้างใหญ่อันดับที่74ก็เลขที่น่าสนใจก็คือเลข17เหมือนเดิมเลยนะคะอันนี้พอเราดูจากหลักฐานนะเราดูจากหลักฐานเราดูจาก เอกสารต่างๆนะคะเลขมันก็มาตรงเลข17หมดเลยนะคะหวยจะออกอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะแต่ก็คือได้เลข17มา ได้เลข256ได้เลข259หรือไม่ก็529กันแล้วแต่เนี่ยไอ้ตรงนี้นะดร.แต๋วก็ อันนี้เป็นการศึกษาของตัวเองนะคะเป็นการศึกษาของตัวเองก็เลยคิดว่า ถ้าฝันแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยดร.แต๋วแปลแบบนี้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะไม่มีความจำเป็นเลยนะคะที่ใครจะต้องมาเชื่อตามนะคะไม่มีความจำเป็นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ